สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel ก็จะมาขอรีวิวหนังเรื่อง Under Paris หรือมฤตยูใต้ปารีสที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์จาก Netflix Original กันนะครับ Under Paris ก็เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสัญชาติฝรั่งเศสครับ ที่เล่าเรื่องราวของสัตว์ร้ายโจมตีกรุงปารีสนะครับ ก็เป็นการสร้างสรรค์ของผู้กำกับเบเรนิส แบโจ ที่ใช้ประโยชน์จากสถานที่และเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเล่าหนังเรื่องนี้ออกมาเลยครับ เริ่มแรกนะฮะ หนังก็เล่าเรื่องราวของทีมวิจัยที่นำโดยโซเฟีย นักวิจัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและก็ทางทะเลครับ ทีมของเธอก็ได้ออกเดินทางไปทางแปซิฟิกนะครับ เป็นที่ศูนย์รวมขยะทั่วโลกเนี่ย และก็กินพื้นที่มากกว่าฝรั่งเศสอีกครับ ในที่นั้นนะฮะ เธอก็เห็นว่ามีเศษขยะมากมายลอยอยู่เต็มท้องทะเลเลยนะครับ เห็นโลมาตายติดอวนด้วยนะครับ แต่วัตถุประสงค์จริงๆของทีมนี้ก็คือตามติดชีวิตของฉลามตัวหนึ่งนะฮะ ที่พวกเธอเนี่ยศึกษาวิถีชีวิตและการเติบโตของมันภายใต้ธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปครับและในจังหวะที่ดำลงไปนั่นเองนะฮะ ทีมของเธอก็ได้เจอฉลามตัวเนี้ย แล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ มันตัวใหญ่มากขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญคือมันดุร้าย มันโจมตีมนุษย์แบบไม่มีปรีมีขลุ่ยนะฮะ ทำให้ทีมของเธอหลายคนรวมถึงสามีของเธอด้วย เสียชีวิตเพราะการโจมตีของเจ้าฉลามนั้นนะฮะ เหลือแต่เพียงเธอเนี่ยที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยครับ จากนั้นสามปีผ่านไป เธอก็ไม่ทำงานใต้ท้องทะเลแล้ว เธอไปทำงานอยู่ในอควาเรียมแทนครับวันหนึ่งในขณะที่เธอทำงานอยู่เนี่ยก็มีหญิงสาวคนนึงมาตามตัวเธอ และก็บอกว่าทีมของเธอเนี่ยได้พบเจ้าฉลามที่โซเฟียเนี่ยเคยวิจัยครับ และมันก็เข้ามาอยู่ในแม่น้ำแซนของปารีสนี้เองนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยโซเฟียก็ไม่เชื่อ แต่เธอก็ตามเด็กสาวคนนั้นไป จนเจอองค์กรหนึ่งที่ต้องการช่วยสัตว์โลก ต้องการช่วยฉลามเนี่ยแหละนะฮะ ซึ่งทีมนี้ก็เก่งพอตัวเลยครับ สามารถแฮ็กเข้าระบบการติดตามฉลามที่ทีมของโซเฟียเนี่ยติดตั้งเอาไว้กับเจ้าฉลามยักษ์ตัวเนี่ยนะครับ และต่อมามันก็ค่อยๆเกิดเรื่องขึ้นนะครับ คนไร้บ้านถูกฉลามกัดนะฮะ คนขับรถตกสะพานลงไปเจอแต่รถแต่ไม่เจอร่างของศพเนี่ยนะครับ จนในที่สุดโซเฟียได้ร่วมมือกับตำรวจน้ำและก็เด็กสาวที่เป็นเจ้าขององค์กรเนี่ยตามสัญญาณของเจ้าฉลามไป จนรู้อย่างแน่ชัดแล้วว่าไอ้เจ้าฉลามร้ายตัวนี้นะฮะมันอยู่ใต้พื้นของกรุงปารีสที่เป็นอ่างเก็บน้ำใต้ดินครับ ดังนั้นนะฮะทีมของโซเฟียและตำรวจน้ำเนี่ยก็รีบไปแจ้งกับนายกเทศมนตรีของเมืองให้จัดการเจ้าฉลามตัวนี้นะฮะแต่นายกเทศมนตรีเนี่ยไม่ยอมจัดการและก็ไม่ยอมให้บอกข่าวด้วยเพราะว่าการแข่งขันกีฬาไตรกีฬาที่ปารีสเป็นเจ้าภาพเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันนี้นะฮะดังนั้นจึงห้ามเผยแพร่ข่าวเด็ดขาดจะทำยังไงกับฉลามก็ทำไปนะครับแต่อย่าให้กระทบการจัดงานที่เตรียมงบประมาณไว้แล้วอย่างมหาศาลนั่นเองครับ และจุดขัดแย้งที่สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าไอเด็กสาวที่เป็นเจ้าขององค์กรสิ่งแวดล้อมองค์กรพิทักษ์สัตว์เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยนางก็เกิดรักชีวิตเจ้าฉลามร้ายตัวเนี้ยไม่ยอมให้ใครมาจัดการกับมันนะครับนางอยากจะผลักดันให้เจ้าฉลามเนี่ยออกจากแม่น้ำแซนออกไปสู่ทะเลนะฮะโดยการใช้คลื่นโซน่านำทางครับนางก็เลยปล่อยคลิปมนุษย์ทำร้ายฉลามนะฮะแล้วก็ช่วยระดมกำลังกันให้มาที่อ่างเก็บน้ำใต้ดินของปารีสเพื่อช่วยกันนำทางไอ้ฉลามร้ายตัวเนี้ยออกไป แต่โซเฟียพอได้ข่าวเนี่ยก็ตกใจเลยนะครับเพราะนางรู้ว่าไอ้ฉลามตัวเนี้ยมันไม่ได้นิสัยดีเหมือนแต่ก่อนนะครับและมันก็เป็นฉลามที่มันจะกลายพันธุ์แล้วด้วยเพราะว่ามันดันอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้เฉยเลย ตำรวจน้ำหลายนายกับโซเฟียก็เลยลงไปที่อ่างเก็บน้ำนะครับก็เห็นผู้คนเนี่ยลุมล้อมเต็มเลยนะครับแล้วก็ไอเด็กสาวคนนี้อยู่ในอ่างน้ำเลยนะฮะกำลังถือเครื่องโซน่านำทางอยู่โซเฟียก็เลยบอกให้นางรีบขึ้นนางก็ไม่ยอมขึ้นนะฮะและในที่สุดเนี่ยไอ้เจ้าฉลามร้ายมันก็มาจนได้แต่ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้มาตัวเดียวมันมากับลูกมันครับทุกคนนะฮะก็ช่วยกันตะโกนว่าอีหนูเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาหนีฉลามเร็วฉลามมันมาแล้วแต่ก็ไม่ยอมหนีขึ้นมาครับก็ยังเล่นกับลูกฉลามอยู่นะฮะแต่คราวนี้โซเฟียที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมฉลามก็เห็นว่าไอ้เจ้าฉลามยักษ์เนี่ยมันค่อยๆดำลงไปใต้น้ำนางก็เลยบอกครับว่าเนี่ยแหละคือการเริ่มต้นในการโจมตีบอกให้อีหนูเนี่ยขึ้นมามันก็ไม่ขึ้นครับจนสุดท้ายแล้วนะครับฉลามมันก็เลยพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำงับอีหนูเนี่ยกินไปทั้งตัวเลยนะครับคราวนี้ก็เกิดความโกลาหลเลยนะฮะผู้คนรีบวิ่งกันออกจากห้องเนี่ยนะฮะตกน้ำตกท่ากันบ้างนะครับฉลามก็ไล่งับไล่งับเนี่ยอุตลุดเลยครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่ามีผู้เสียชีวิตหลายรายและเมื่อไปบอกกับนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีก็ไม่ยอมจัดการอะไรอีกเช่นเดิมครับ โซเฟียและทีมตำรวจน้ำนะฮะก็ลงไปในอ่างเก็บน้ำใต้ดินอีกครั้งก็ไปเจอลูกฉลามตัวหนึ่งเนี่ยมันถูกแม่มันกัดครับก็เลยเอาขึ้นมาเพื่อทำการชันสูตรดูนะฮะพอโซเฟียชันสูตรดูเนี่ยก็พบว่าไอ้ฉลามตัวนี้มันตัวใหญ่ประมาณสองเมตรเนี่ยมันมีฟันที่จัดเรียงในแบบแค่ฉลามที่มีอายุเพียงแค่สองสัปดาห์ครับและที่สำคัญคือไอ้สองสัปดาห์เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือเมื่อผ่าท้องมันแล้วมันมีลูกฉลามตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไหลออกมาเต็มเลยนะครับโซเฟียก็เลยวิเคราะห์ว่าฉลามยักษ์ที่เธอติดตามเนี่ยมันกลายพันธุ์นะฮะมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ในน้ำจืดได้และที่สำคัญก็คือมันสามารถให้ลูกให้หลานหรือทำการขยายพันธุ์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเพศครับมีแค่ตัวเมียก็สามารถคลอดได้แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับนายกเทศมนตรีก็จัดงานไตรกีฬาไปนะฮะส่วนทีมของตำรวจน้ำกับโซเฟียก็พยายามหาทางจัดการกับฉลามที่เหลือครับซึ่งก็มีการวางระเบิดเพื่อฝังมันเอาไว้ในโครงข่ายใต้ดินนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ฝังไม่ได้หรอกนะครับฉลามพวกนี้มันก็หลุดออกมานะครับที่สำคัญคือมันมีเพียบเลยครับและก็แน่นอนนะฮะฉากที่คนรอคอยก็คือฉลามเนี่ยไล่กัดพวกนักกีฬาไตรกีฬาที่กำลังว่ายน้ำนะฮะเราก็ได้เห็นฉากอลหม่านที่ผู้คนหนีตายกันอุตลุดเลยครับแล้วก็มีทีมทหารที่ให้มาดูแลการแข่งขันเนี่ยนะฮะพอเห็นฉลามยักษ์ขึ้นมาปุ๊บก็รีบระดมยิงปืนใส่ฉลามเลยครับแต่เนี่ยมันคือฉลามกลายพันธุ์มันว่ายเร็วครับซอกแซกไปซอกแซกมากระสุนปืนไปร้อยๆนัดก็ยิงไม่โดนมันนะครับแต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือใต้ผืนท้องน้ำแซนเนี่ยนะฮะมันมีหัวระเบิดหัวปืนใหญ่หัวอะไรก็ไม่รู้อยู่เต็มไปหมดเลยฮะซึ่งถ้ามีการกระทบกระทั่งแล้วมันจะระเบิดครับและแน่นอนมันระเบิดจริงๆซะด้วยนะฮะเวลายิงปืนใส่ปุ๊บมันก็ไปทบกับไอ้หัวระเบิดที่อยู่เต็มใต้ท้องน้ำเนี่ยมันก็ค่อยระเบิดบึ้ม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 ทำสะพานข้ามแม่น้ำแซนระเบิดไปทีละอันสองอันครับระเบิดไประเบิดมาก็ทำเขื่อนพังด้วยนะฮะน้ำทะลักเข้ามาก็ท่วมกรุงปารีสเลยครับในฉากจบเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากรุงปารีสเนี่ยจมน้ำลงไปแล้วแล้วก็ไอ้ฉลามกลายพันธุ์เนี่ยมันก็ว่ายไปทั่วกรุงปารีสเลยครับหนังเขาก็จบลงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอบอกตามตรงนะฮะ Under Paris เนี่ยดูไปดูมามันก็โคตรโม้เลยนะครับมันไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยนะฮะและตั้งแต่แรกนะครับที่เราเห็นว่านางเอกเนี่ยถูกเจ้าฉลามเนี่ยลากลงไปใต้ทะเลอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเราไม่สามารถทนต่อแรงกดดันที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ขนาดนั้นนะฮะแต่นางเอกก็รอดมาได้อย่างเฉยเลยครับ และนอกจากนี้นะฮะไอ้ฉลามที่ว่ายน้ำเร็วๆมากๆนะครับมันเร็วพอๆกับเดอะแฟลชนั่นแหละนะฮะแบบคนมองไม่เห็นมันว่ายน้ำเลยนะครับและไหนจะที่มันเนี่ยกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วปรับตัวอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันกระโดดข้ามวิวัฒนาการไปหลายสิบล้านปีหลายร้อยล้านปีอย่างรวดเร็วนะฮะเหมือนกับขึ้น time machine ไปขนาดนั้นแหละนะครับและไหนจะระเบิดใต้น้ำที่มันมีความรุนแรงพอๆกับสึนามิทำให้ทั้งเมืองเนี่ยจมน้ำได้ดูไปดูมานะฮะมันก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยนะครับ แต่หากเราเนี่ยลองมาพิจารณาวัตถุประสงค์ของหนังเรื่องนี้จริงๆนะฮะเขาก็พยายามทำให้เราเห็นว่าถ้าเราเนี่ยไม่ทำอะไรกับสภาวะที่มันล้มเหลวของมนุษย์ที่สร้างมลภาวะสร้างขยะให้กับโลกใบนี้ทิ้งขยะลงทะเลเป็นจำนวนมากนะฮะหรือทำการฆ่าสัตว์มากๆจับสัตว์น้ำเล็กมากๆมันก็จะเกิดผลกระทบกับโลกใบนี้กับชีวิตสัตว์หรือชีวิตคนอย่างรวดเร็วครับ และมันก็ไม่แน่นะฮะไอการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้สิ่งที่เราไม่เคยคิดเลยมันอาจจะเป็นไปได้จริงๆนะครับเหมือนกับที่ฉลามเนี่ยมันกลายพันธุ์มันปรับตัวมันมีความโหดร้ายมันแพร่พันธุ์หรือขยายพันธุ์ด้วยตัวเองได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเพราะว่ามันก็ต้องการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ต่อไปและวิธีการเดียวที่ทำให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ก็คือต้องปรับตัวนั่นแหละนะครับ นอกจากนี้นะฮะถ้าเราตัดเรื่องความโอเวอร์ความขี้โม้ออกไปหนังเรื่องนี้มีความสนุกนะฮะถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งแรกค่อยไปทางครึ่งหลังเนี่ยจะหลับก็ตามแต่ประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยสนุกจริงๆครับลุ้นระทึกนะฮะแล้วก็หวาดระแวงการอยู่ในน้ำครับถึงแม้ว่ามันจะทำให้เราหวาดระแวงได้ไม่เหมือนกับการที่เราดูจอนะฮะแต่มันก็ทำได้ดีครับนอกจากนี้นะฮะฉาก เอ็ม วี พี ของเรื่องที่ผมชอบมากๆก็คืออีน้องที่มันเป็นเจ้าของมูลนิธิหรือองค์กรรักสัตว์พิทักษ์ทะเลเนี่ยนะฮะที่มันดื้อด้านไม่ยอมฟังคำเตือนของใครเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นอาหารของฉลามยักษ์เนี่ยตอนฉากที่นางโดนกินเนี่ยสะใจมากๆเลยครับ ท้ายที่สุดนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่า Under Paris หรือมฤตยูใต้ปารีสก็ถือว่าเป็นหนังกระแดะรักโลกอย่างแท้จริงนะครับพอท้ายที่สุดแล้วนะฮะเมื่อมนุษย์เราสูญเสียชีวิตมากๆแม้กระทั่งนางเอกเองนะฮะที่นางสูญเสียทั้งเพื่อนทั้งสามีแล้วก็เห็นผู้คนเนี่ยตายไปเยอะแยะมากมายนะครับสุดท้ายแล้วนางก็เลือกที่จะรักษาชีวิตของมนุษย์มากกว่าชีวิตของเจ้าสัตว์ร้ายและในขณะเดียวกันหนังก็ได้สะท้อนในมุมกลับว่าไอ้เจ้าฉลามร้ายตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ร้ายเกินไปหรอกนะครับเพราะถ้าเราเป็นมันเองเราก็ต้องหาทางอยู่รอดและต้องปรับตัวด้วยกันเหมือนกับทุกคนหรือสัตว์ทุกชนิดในโลกใบนี้แหละนะครับและถ้าเจ้าฉลามเนี่ยมันไม่แน่จริงมันไม่เก่งพอหรือไม่มีความสามารถในด้านการปรับตัวแล้วนะฮะมันก็คงไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่บนโลกใบนี้มามากกว่าห้าร้อยล้านปีได้อย่างแน่นอนแหละนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Under Paris หรือมฤตยูใต้ปารีสจาก Netflix เรื่องนี้เอาไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบคะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ